ออกจากบ้านนะครับ แล้วก็มีกลิ่นตัวออกมาครับ โดยที่ว่าวันนั้นเป็นวันที่เราลืมฉีดสเปรย์ระงับกลิ่นกายเข้ามาแน่นอนอยู่แล้วครับว่าเวลาที่เราออกจากบ้านนะครับ การลืมไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติใดๆนะครับ เวลาที่เรารีบเร่งมันย่อมมีการลืมเกิดขึ้นครับ แต่เมื่อลืมไปแล้วปุ๊บปัญหาคนที่มีกลิ่นกายครับมันเกิดครับ เพราะว่ากลิ่นตัวมันเริ่มมาครับ ในตอนที่เรานึกได้ครับว่าเราลืมอะไรไปหรือเปล่ากลิ่นตัวเลยออกใช่ไหมครับ วิธีการแก้ไขปัญหาครับ ในกรณีแบบนี้ครับเฉพาะหน้านะ อย่างแรกครับ หากมีกระดาษทิชชู่นะครับ หรือว่าผ้าเป็นผ้าขนหนูเล็ก ๆนะครับ เราก็เอามาเช็ดครับ โดยทำการจุ่มน้ำนะครับ เช็ดบริเวณรักแร้ครับ ให้สะอาดครับ ก็จะช่วยบรรเทาเรื่องกลิ่นไปได้ขั้นแรกครับ อันที่สองครับ หากกำลังใส่สูทอยู่หรือใส่เสื้อหนาอยู่นะครับ ก็ควรปลดกระดุมออกครับ และหลังจากนั้นครับ ควรที่จะผึ่งแอร์ครับ แบบนี้นะครับ ผึ่งแอร์ครับ เพื่อทำให้ว่าเหงื่อของเราลดลงครับ แล้วก็กลิ่นตัวก็จะลดความรุนแรงลดลงครับ และอันดับที่3ครับ วิธีนี้ผมก็ใช้ครับ ก็คืออะไรครับ เข้าร้านสะดวกซื้อครับ ไปซื้อผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายครับ แต่ว่าวิธีนี้ผมจะบอกว่ามันก็แค่ลืมครับแค่วันเดียว จริงๆอยู่บ้านเรามีเป็นโหลครับ ถ้าซื้อก็คงไม่คุ้มนะครับ อันนี้ก็ต้องเลือกเอานะครับ ส่วนวิธีสุดท้ายนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นคนชอบลืมนะครับ และเป็นคนที่มีกลิ่นตัวนะครับ ผมแนะนำวิธีนี้เป็นวิธีที่ผมคิดได้และดีที่สุดครับ ก็คือนี่เลย หาซื้อสบู่ที่มีสารระงับกลิ่นกายมาใช้งานครับ เพียงเท่านี้นะครับ แม้ว่าคุณจะลืมครับ กลิ่นตัวคุณก็มีวันรุนแรงแบบที่คุณเป็นเหมือนทุกวันครับ ที่คุณลืมแน่นอนครับ